แต่นั้นจากกล่าวคำหมอลำไทเลยว่าขอศรัทธาพี่น้องฟังไว้ก่อนนะ บ่มีลาละเสริมส่งการแสดงให้มีแห่งในใจกะต่อละไปผู้ข่าวนี้
หมอลำก็คือผู้ชำนาญในการ ขับร้อง เป็นทำนองต่างๆ บัดนี้แต่ละท้องถิ่นแต่ละหมู่บ้านแต่ละจังหวัดก็จะมีลักษณะท่วงทำนองที่แตกต่างกันไปหมอลำคูหรือว่าหมอลำโกน ซึ่งก็เอาแคนมาแล้วก็มีหมอลำฝ่ายหญิงฝ่ายชายมาโจดมาแก้ผู้หนึ่งถามผู้หนึ่งตอบเป็นท่วงทำนองลำทางสั้นลำทางยาว
แต่นั้น จันทาไทยเทวีนางนาฏปากเกาตันจะเว้าต่อผัว อันว่าเป็นเมียนี้เอาสามีเป็นใหญ่ พี่ว่าแล้วเมียแก้วก็แต่งตามพี่เอ๋ย
แต่ต้นตำรับมาก็มาจากพลคำจากหลวงพระบาง หมอลำแมงตับเต่านี่นะ เพราะว่า ตอนนี้ก็ มาชิดให้ลูกน้อง เพราะว่าอัน หัวหน้าคณะก็ได้เสียชีวิตไปหลายปีแล้วครับเลยมาชิดให้ผม ผมก็ได้หลายปีแล้วคือกันละตอนนี้ ค้าค่ายอยู่นำบ้านแล้วก็หากินไป เฮ็ดให้เฮ็ดส่วนแปลงสิละเนาะ ตามภาษาหมอลำไทเลยนี่ละเนาะ
หมอลำไทเลย มีขนบการแสดง อยู่ในประเภทของหมอลำมู หมอลำเรื่องต่อกล พอวันเล่นเป็นเรื่องเป็นราวเอาวรรณกรรมท้องถิ่นมาเล่นคือกัน เรื่องสีทนมโนราเรื่องจำปาสีต้นเรื่องท้าวโสวัดเรื่องก็แล้วแต่หลายๆเรื่องในหนังสือใบลาน เอามาแสดงเป็นตัวพระตัวนางตัวตลกตัวอย่างต่างๆบริกรเพิ่นอีแสดงเป็นเรื่องราวนี้ ก็เลยมีการ เล่นตลก เขาเอิ้นว่าอีเจอเจอก็คือบทเต็มบาทก็คือโบเขาเอิ้นว่าบ้าบ้าบอ แล้วก็มีการร้องคำว่าอันตับเต่า แบบคล้ายๆไทยไต้ คำว่าไทยไต้นี่ก็คือไทยอีสานทั่วไปที่บ่แม่นภาษาเลยหรือภาษาตระกูลหลวงพระบาง
บัดนี้ ลูกจะขอกล่าวคำวรรณกรรมตั้งแต่ก่อน เป็นสำเนียงมาอ่อนนิทานเขาแต่เก่ามา เรื่องจึงคืนดังแดงนั้นนานิทานเก่าแต่ป ถม แกงขุดคูได้มาชมมีตำนานจากเรื่องนี้ นอนตะแคงตีนจูฟ้าเด็กน้อยเล่นบักบาในหูดัง โตจึงคืนดังแนงนานใหญ่ล้ำพันเล่ามา
รักกับหมอลำไทเลย อยากเฮ็ดเป็นอยากรำเป็น อยากสืบทอดไว้ตายายก็เฒ่าแล้ว
แต่ก่อนเฮาบ่ได้เอิ้นหมอลำไทเลย เฮาเอิ้นว่า อัน การละเล่นแมงตับเต่าหรือว่าหมอลำตับเต่า ลักษณะนี้ มันก็ไปสอดคล้องกันกับลายท้องถิ่นที่เล่นคือกันเพราะว่าเอิ้นว่าตับเต่า นอกจากจากมะเลยของเฮาแล้ว มันเป็นการเลื่อนไล่วัฒนธรรมระหว่างกันเพราะว่าเฮาเป็นตระกูลภาษาหลวงพระบางนำกันก็ได้แก่ พี่น้องอยู่เขตอำเภอลมเกา อำเภอลมสักจังหวัดเพชรบูรณ์ อันปัจจุบันนี้เพิ่นก็มีคณะตับเต่าของเพิ่นอยู่บ้านโซกบ้านหวาย แล้วก็โยงใยไปห้าพี่น้องทางพิษณุโลก ก็คือแถวนครไทย ชาตการ ไล่ขึ้นไปอุตรดิตถ์ที่เว้าคือบ้านเฮาก็จะเป็นน้ำปาด บ้านโคกฟากทาทาป่า ปัจจุบันก็ยังมีคณะตับเต่าของข้าเจ้าเล่นอยู่คือกัน แต่ เป็นคณะผู้สูงอายุ ดังนั้น บ้านเฮา กับมันก็เลือนไล่ใส่กันท่วงทำนองก็คล้ายกัน ดนตรีก็ใช้อันเดียวกันก็คือแคนกับระนาดที่มันเป๊ก หมอลำบ่มีระนาดใส่เด้มีแต่แคนเนี่ย แต่หมอลำไทยเลย มีระนาดบาดคองประกอบเข้าไปมีซอซอบังไม้ไผ่หรือว่าซอกระบังหรือซอบังหรือซอไม้ไผ่ มาประกอบกับเสียงแคน มีกองมีชิงมีซาบ อืมประกอบเข้าไป แล้วปัจจุบันนี้ มีอยู่คณะเดียว คือคณะผู้สูงอายุ บ้านน้ำพร ตำบลปักตงอำเภอเชียงคาน จังหวัดเลยของเรา
คนรุ่นพ่อแม่เฮาแต่เก่านั้นมีแต่ผู้ชายเบิดสู่ผู้สู่คนตั้งแต่ขึ้นเป็นบ่าวเอาผู้ชายแสดง นางเอกกับผู้ชายพระเอกผู้ชายลำเป็นผู้หญิงผู้ชายบ่มีผู้หญิงจักคนแล้วซุมือนี้หดเลยเอาผู้หญิงแดผู้ชายแดมารวมกัน
อันมาลำเป็นเรื่องหลายอันกันคือว่าท้าวสวัสดิ์นั้นนาจำปาสีตนพร้อมพังกัน มีพระเอกพร้อมนางเอกใส่มา โตตลกคือมากะเอิญว่าอีเจอนี่ อันโตตลกในเพื่อนว่าอีเจอ คำว่าเจอก็แปลว่าบ่เต็มบ้านครับพี่น้อง <laughs> ก็คือบ่เต็มเอิ้นว่าอีเจอฟ้อนไปทั่วที่ทั่วแดนนะครับเนาะ ต่อจากนั้นเข้าสู่บ้านน้ำพรขึ้นตำบลปากตมกับเชียงคานที่นี่ แดนเมืองเลยเฮานี้เมืองทะเลภูเขาว่า กันสุดหนาวในสยามเมป้าจำไว้อย่าลง หันแนว
เรื่อง หมอลำไทเลยเรื่องแมงตับเต่าเป็นเรื่องยิ่งใหญ่และก็เป็นเรื่องที่เราต้องภูมิใจ ร่วมกัน โดยอัตลักษณ์ภาษาเสียงสำเนียง เอกลักษณ์ของเราบ่มีผู้ใดคือเรา แล้วเราก็แสดงด้วยความภาคภูมิใจบ่ได้ย้านว่า มีแต่หมอลำไทยใต้หมอลำไทเลยก็มีได้ แล้วก็บ่คือหมู่แล้วก็เป็นเรื่องที่ น่าเบิ่ง น่าศึกษา นั้นฝากไว้ลูกๆหลานๆเยาวชนผู้ใดมีความต้องการจะฝึกจะฝนจะสืบจะทอดเอาการร้องหมอลำไทเลย มาหาอาจารย์สุวิทย์ สารเงินอยู่บ้านเลขที่ สิบสามทับสิบเอ็ด หมู่บ้านพุทธรักษา ถนนเลยเชียงคานหรือซอยบักข้ามบ้าน ตำบลกุดป่อง อำเภอเมืองจังหวัดเลยได้ ทุกเวลา ยินดีที่จะถ่ายทอดให้ เรื่องอื่นๆบ่ต้องเว้าถึงจะมีบ่มีบ่ได้ว่า ยินดี ถ่ายทอดให้เพื่อชาติบ้านเมือง และจังหวัดเลยของเรา
บัดนี้ได้ขอลาลงก้อนบัดนี้ได้ขอลาลงก้อนนะคะตอนหน้าพุ่นยังสีกวงกลัวหลังเป็นพลังก้าพระบารมีคุมท่านเป็นพลังก้าพระบารมีคุมท่านขอให้ถูกคุมบ้านสบายแท้ทุกคนบุญเหลือล้นที่บ้านเมืองเป็นสุขบุญเหลือล้นที่บ้านเมืองเป็นสุขฟ้าจะจากความทุกข์ห่างหายวายเว้น นั่นแล้ว